สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนกันก็คือ ทฤษฎีบททวินามนะครับ ทฤษฎีบททวินามนี้เป็นเรื่องต่อจาก การจัดหมู่นะครับการจัดหมู่หลังจากที่เราเรียนเรื่องพวก เรียงสับเปลี่ยน factorial แล้วก็การจัดหมู่แล้วเนี่ยเราจะมีเรื่องนึงที่เชื่อมโยงกันก็คือเรื่องทฤษฎีบททวินามนะครับ ในเรื่องนี้นะ สิ่งที่เราจะต้องมีพื้นฐานใน ในการเรียนเรื่อง ทฤษฎีบททวินามก็คือมีสองเรื่องนะครับคือ factorial แล้วก็วิธีจัดหมู่ นะ n fact จะมีค่า เท่ากับ n คูณ n ลบหนึ่งคูณ n ลบสองคูณอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึง ตัวสุดท้ายนะครับคือสาม สอง หนึ่ง ตัวอย่างเช่นสมมุติเรามีห้า fact อ่าเรามีห้า fact ห้า fact นี้อ่ามันก็คือกระจายจากห้า สี่ สาม สอง หนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ผลลัพธ์ก็คือ ก็คูณกันออกมาก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อ่าโอเคมาดูตัวอย่างถัดไปถ้าเป็นเจ็ด fact อ่าเจ็ด fact นี้ทำนองเดียวกันมันก็ต้องเป็นอะไรครับเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งไปเรื่อยๆแต่เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราไม่อยากจะคูณจนกระทั่งจนจบถึงเลขหนึ่งเรายังสามารถหยุดได้นะครับ ก็จะกลายเป็นเจ็ดคูณหกคูณห้าแล้วก็ใส่ fact แล้วก็หยุดตรงนี้ก็ได้เลยเพราะถ้าเกิดเราเขียนต่อไปมันก็จะกลายเป็นห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปเช่นเดียวกันนะครับส่วนผลลัพธ์จะเป็นยังไงนั้นเราก็สามารถคูณกันได้นะครับ นะดูตัวอย่างต่อไปอีกนิดนึงนะครับ อ่าสมมุติเรามีเป็นเศษส่วนบ้างนะครับสิบ fact หารแปด fact ในที่นี้นะเวลาเราเจอสิบ fact หารแปด fact นี้ เราก็สามารถกระจายตามนิยามได้เหมือนกันนะครับแต่ในที่นี้เราจะไม่กระจายหมดนะครับเพราะว่า ยังไงอ่าอย่างนี้เราจะเห็นว่าเมื่อเรากระจายมาจะถึงแปด fact เราจะเจอตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมครับเหมือนกันเราสามารถตัดทอนกันได้ อ่าเราสามารถตัดทอนกันได้นะครับก็จะเหลือเท่าไหร่ครับเหลือเก้าคูณกับสิบนะก็จะเป็นเก้าสิบ โอเคเนาะอ่าอย่างนี้ก็ กระจายไม่หมดได้เหมือนกันนะครับ อ่าแล้วทิ้งท้ายในเรื่อง factorial นิดนึงเรายังจำได้ไหมว่าศูนย์ fact มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับศูนย์ fact มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคถ้านักเรียนจำได้ ก็จะรู้ว่ามันมีค่าเท่ากับหนึ่งใช่ไหมหนึ่งอ่าทีนี้เรามาลองดูว่าเอ๊ะมันเท่ากับหนึ่งได้อย่างไรนะครับอ่าครูมีวิธีการพิสูจน์นะ ง่ายๆนะครับสมมุติว่า เราก็ อิงจากนิยามนี่แหละครับอิงจากนิยามนี้นะครับเพียงแต่ครูเปลี่ยนใหม่เป็น n บวกหนึ่ง factorial นะ n บวกหนึ่ง factorial นี้จะมีค่าเท่ากับ n บวกหนึ่งนะคูณ n แล้วเราก็ หยุดหยุดตรงนี้ นะ หยุดตรง n fact ถูกไหมครับคือ n fact n บวกหนึ่ง fact เนี่ยมันก็คือการคูณกันถอยลงมาแต่พอมันถึง อ่า n เราหยุดแค่นี้นะในที่นี้ครูจะให้นะ เราจะให้ เราจะแทน n เท่ากับ ศูนย์ อ่ะเมื่อแทน n เท่ากับศูนย์เราจะได้อะไรเราก็จะได้ว่าตรงนี้ถูกแทนเข้าไปนะครับ ถูกแทนเข้าไปก็จะเป็นหนึ่ง fact นะ เท่ากับตรงนี้ก็จะเป็น อ่าศูนย์บวกหนึ่งก็ว่าไปนะคูณกับศูนย์ fact นะ โอเคหนึ่ง fact มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะหนึ่ง fact ก็คือหนึ่งคูณจนถึงหนึ่งใช่ไหมครับหนึ่งคูณจนถึงหนึ่งก็ก็มีค่าเป็นหนึ่ง นะหนึ่งบวกกับศูนย์ได้หนึ่งนะหนึ่งไปคูณกับศูนย์ fact ก็กลายเป็น ศูนย์ fact อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ได้ ได้ข้อสรุปว่า ศูนย์ fact เนี่ยจะมีค่าเป็น หนึ่งนะ ซึ่งมันเป็นนิยามนะแต่อันนี้คือเป็นการแสดงให้เห็นว่ามันมีค่าเป็นหนึ่งนะ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นพื้นฐานสำคัญของทวินามก็คือวิธีจัดหมู่ วิธีจัดหมู่นี้นะครับเขาจะเขียนแทนด้วยตัว C N R นะครับ C N R หรือจะใช้เป็นลักษณะเหมือนเป็นวงเล็บแล้วเอา n ไว้ข้างบนเอา r ไว้ข้างล่างนะครับ อ่ะเขียนได้สองแบบเขียนเป็น C N R ก็ได้หรือจะเขียนเป็นวงเล็บแล้วก็มี n อยู่บน r อยู่ล่างนะครับได้หมดเลยซึ่งวิธีการคำนวณของมันมันก็เกิดจากการใช้สูตร P นะครับสูตร P ก็คือการเรียงสับเปลี่ยนนี่แหละมาหารด้วย r factorial ก็คือการจัดหมู่เนี่ยเราจะไม่คำนึงถึงตำแหน่งและก็ลำดับที่ของมันใช่ไหมครับเราจึงต้องมีการเอา r fact มาหารทิ้งนะเอา r fact มาหารทิ้งจากการเรียงสับเปลี่ยนดังนั้นสูตรที่ได้ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับสมมุติเรามี C หกสองนะเนี่ยหรือบางทีเราเขียนเป็น หกเลือกสองนี้นะครูจะชอบพูดว่าหกเลือกสองนะครับอันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับก็เท่ากับหก fact หารด้วย หกลบสองก็เหลือ สี่เนาะแล้วก็ r fact ก็คือ สอง fact แบบนี้ นี่ครับ โอเค ก็ทำแบบเดิมครับ factorial ก็คือกระจายหกคูณห้าคูณ สี่แล้วก็ fact นะสังเกตว่าครูหยุดที่สี่ fact เหตุผลที่หยุดเพราะว่าข้างล่างมีอะไรอยู่ครับ นี่มีสี่ fact รออยู่นะส่วนสอง fact นี้ก็ก็เป็นสองคูณกับหนึ่งไปเนาะ เสร็จแล้วมันก็ตัดกันได้นี่เราก็ตอบ สิบห้า A โอเคไหมครับ อ่ะอีกอันนึง C หกสี่ นะ C หกสี่ เขาก็จะมีความหมายก็คือหกเลือกสี่ อ่ะมีค่าเท่ากับหก fact ส่วนด้วยสอง fact แล้วก็คูณกับสี่ fact นะครับอ่าเราจะเห็นว่า ตัวล่างกับตัวบนนี้มันเลขเดียวกันเลยเพียงแต่มันสลับที่กันอยู่นะเพราะฉะนั้นคำตอบยังไงก็ตามเขาต้องออกมาเป็นอะไร สิบห้า นะครับ ห้า โอเค ตัวอย่างถัดมา ห้า เลือกสองกับห้าเลือกสามนะสองอันนี้น่าจะคำตอบเท่ากันไหมครับ เนาะจากตัวอย่างเมื่อกี้เราก็น่าจะเห็นว่ามันเท่ากัน อันนี้ก็จะกลายเป็นห้าเลือกสองนะก็จะเป็น ห้า fac หาร สาม fac สอง fac นะสังเกตว่าข้างล่างนี้เราจะคิดลัดได้เลยก็คือ สองข้างล่างสองตัวนี้นะครับจะบวกกันแล้วได้เท่ากับตัวบน นะ อันนี้เราจะได้ว่าตัวล่างสองตัวนี้สามกับสองนี้บวกกันได้ห้านะครับ อ่ะ เราก็จะได้เป็นห้าคูณสี่คูณสามแล้วก็ fac หารด้วย สาม fac คูณกับสองคูณหนึ่งนะตัดทอนกันออกมาตอบสิบนะครับ โอเค อ่ะต่อมาข้างล่างห้าเลือกสาม นะห้าเลือกสามก็จะเป็น ห้า fac หารด้วยสอง fac สาม fac นะก็จะเป็นห้าคูณสี่คูณ เราเห็นว่ามันเจอกันกับสาม fac เร็วกว่าแล้วก็อยู่ที่สาม fac นะครับแล้วก็สองคูณหนึ่งคูณกับสามแล้วก็ fac เดี๋ยวมันตัดกันได้นะ ตัดตัด ก็ตอบ สิบ โอเคฮะทันไหมครับ อ่าอันนี้คือพื้นฐานเรื่อง factorial นะ โอเค อ่าเราจะมี สำหรับพื้นฐานจะมีอยู่สองเรื่องนี้